สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะฮะวันนี้ เราอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ เราจะมาเก็บผักบุ้ง
ผักบุ้งไว้ตำ
กับต้นหอมไปกินหมูกระทะคืนนี้ครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะกินหมูกระทะกันตอนมืด
วันนี้มากับน้องทิวนะครับวันนี้มากินกับน้องทิวมาเก็บกับน้องทิว น้องทิวจะพาไปเก็บ
นี่ตรงนี้ แม่บอกว่าสุดผักจ้า
ลมแรงมากครับ เจอสวนผักหรือยัง เจอสวนผักหรือยังครับ สวนผักข้าง สระน้ำกลางทุ่งนาครับเหมือนเดิม ปลูกไว้กินเองปลอดสารพิษ นี่มีต้นหอม ต้นหอมมีผักบุ้งด้วย
ต้องใส่อันนี้ด้วยนะอันนี้ผืน
นี่มาเอาผักอันนี้ก่อนนี่ผักอันนี้เขาเรียกว่าผักแพรว
แพรว
นี่เอาผักแพรวก่อนเด็ดก่อนฮะ
ได้แค่นี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แค่นี้พอแล้วมั้ง พอยัง ได้เก็บผักนะผักเปรี้ยวใช่ไหมพ่อ ผักเปรี้ยวๆที่น้องทิวชอบ มา อุ้ยมีเห็ด เก็บเห็ดมาเร็ว ฮะไม่เอาเหรอ กินได้ โอ้ยนี่ใบกะเพรา เจ้าต้องเอาใบกะเพราไหมจ๊ะ ฮะ จะเอาไหมล่ะ ทำไมแมงลักที่พระเจ้าอยากได้เมื่อคืนที่ลุงเด่นเขาได้มาไป
นี่ ไป
กับว้า
นี่ต้นหอมครับ
พระเจ้าเอาไหม
เอาต้นหอม
ต้น
จับไว้นิ่งๆนะ เดี๋ยวพ่อถือเอง มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นจ้า
นี่
เห็นสวนผักแต่ไม่เห็นกล่องจ้า เห็นสวนผักแต่ไม่เห็นพ่อ หู
เห็นไหม
เห็น มีเห็นผัก
เบาๆลูกเบาๆ
เธอเวียนหัวเหรอ
เห็นไหมเนี่ย
เห็น
พ่อโจ้เก็บผักอยู่ จะเอาไปกินหมูกระทะ
ใช่เลย
พออย่างแค่นี้
แค่นี้พอเหรอ
พอนะ
แค่นี้พอแล้ว
นี่ครับ ปลอดสารพิษครับ
นี่ เป็นสารพิษ เป็นสารพิษที่มีสุขภาพมาก
สุขภาพดี
ใช่ ถ้ากินผักจะเป็นสุขภาพแข็งแรงนะ
ใช่
นี่เรากำลังเก็บ
ผักบุ้งเรากินเยอะนะ
นี่ผักบุ้ง บุ้งเราค่อยกินเยอะมาก
วันนี้พาน้องทิวมาเก็บผักบุ้ง
บุ้ง ในสวนของย่าเขา ย่าเขาคงจะใจดีแน่ๆเลย ไม่รู้ เก็บมาให้ย่ากิน เก็บมาให้ย่ากิน ย่าก็ ไม่รู้ เขาก็ทำอะไรให้เราอยู่ โอ้ย โหก็จะได้เยอะมาก นี่ก็จะเต็ม กระป๋องแล้ว ก็จะเต็มกระป๋องแล้ว วันนี้เรากินผักเยอะ ต่อไปเราก็ซื้อผักชีใช่ไหม เดี๋ยวหนูไปเก็บผักชีนะ ผักชี เยอะๆเลยปกติผักเรากินเยอะนะ
เยอะดิ
เยอะมากตอนที่ยังเด็กๆอ่ะ นี่กินผักเยอะมากเลย ที่หนูชอบผัก ตอนที่ นี่กินผักหมดเลยพี่ไฟไม่กินผัก ตอนเด็กๆพี่ไฟก็กินมัน ไม่กินแล้ว
ไป
ไม่
พอแล้วนี่ได้ผักครับ
ได้ผักแล้ว นี่
ผักบุ้ง
ตายแล้ว ได้มาเต็มเลยนะวันนี้เรากินหมูกระทะกัน
อืม
เดี๋ยวตอนกินมันก็จะมีเดี๋ยวพวกเราก็จะไปเล่นบ้านลมกันกับพี่บาย
อืม
โอ้พี่จ้า ดูสิ อันนี้ย่าไม่ได้ล้างนะ แล้วจะเขย่าไหมอ่ะ เอามาใส่กล่องนี่ โอ้อันนี้ก็อากาศหนาวนะ
หนาวดิ หนาวมากด้วย
ไม่ใช่วันนี้คงจะเป็น
ไปพอแล้ว
ไปพอ
ไป
ไป
ไปเรียบร้อย
โห ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ไป
แต่หนักนิด วันนี้นี่ดิมีสวนผักเต็มเลยอ่ะ
เก็บผักสวนครัวไป ทำหมูกระทะกัน ผัก ทำอาหารสิ ผักเยอะ
ดู
ไปไปไป หากินแบบธรรมชาติครับเดี๋ยวคืนนี้ เราจะไปกินหมูกระทะกัน
เจ้าลุงเลยใช่ไหม ตอนกินอ่ะเราต้องซื้อกล้องมากินมั่ง ก็ต้องซื้ออุปกรณ์มา
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยครับไป
ใช่มีเนื้ออยู่ด้วย
ไปเจอกันที่บ้านเลย จัดหมูกระทะครับ
ไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย เลย เล่นปืน โอ้ ได้กับตันมือก็ต้อง อันนั้นเป็นอันนั้นตะเกียบแม่นี่ตะเกียบ อันนี้ตะเกียบหนูนะ โอ้เร็วๆ
หลังจากที่ เรากินหมูกระทะเสร็จนะครับ ก็ มานั่งผิงไฟนะครับ รอบเตาถ่านนะครับ เนื่องด้วย วันนี้อากาศหนาวมากๆครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณสัก 13-14 องศานะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็มี น้องทิวแม่เปิ้ล ปู่ย่านะครับ ตอนนี้ก็ กำลังย่างมันเทศนะครับ หาย่างมันเทศ แล้วก็ผิงไฟกันไปด้วยนะครับ พูดคุยกันนะครับ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี 2564 ปีวัวนะครับ วันนี้อากาศหนาวจริงๆครับ อากาศหนาว อบอุ่นร่างกายด้วยการนั่งผิงไฟ พูดคุยกันไปนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคม เพราะช่วงนี้ก็โควิด ก็ การจัดปาร์ตี้สังสรรค์ก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ต่างคนต่างกินที่บ้านใครบ้านมันนะครับ ก็ลาไปด้วยบรรยากาศแบบ นั่งผิงไฟกันแบบนี้นะครับ อากาศหนาวๆ คนในชนบทก็จะต้องนั่งผิงไฟเพื่อ ความอบอุ่นของร่างกายนะครับ ตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็ปิ้งมันกันไปครับ บางคนก็จี่ข้าวจี่นะครับ ตอนนี้ก็นั่งผิงไฟกันอยู่ที่บ้านนะครับ รอบเตาถ่าน ก็นั่งแกะกินมันเทศไปด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามคลิป ใหม่ๆของทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับ ก็มีทีมงานอยู่ 4 คนครับ มีพ่อโจ้ น้องปลาย น้องทิว และก็แม่เปิ้ลนะครับ อันนี้ก็นั่ง ปิ้งมันเทศหรือจีมันเทศนะครับ แล้วก็กินไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีวัวปี 2564 ทุกๆคน สวัสดีครับ